สวัสดีค่ะ เอาเธอก็ว่าหวัดดี
อ๋อนี่ไง ฉันก็คิดว่าแต่มันวิ่ง <laughs> เทศกิจก็ยกมือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะคะหนึ่งขายรถอีซูซุรถเล็กค่ะ
แล้วก็แคทนะคะ ขายรถบรรทุกค่ะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องอะไรคะแคท
สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการเอารถเข้าเช็คระยะนะคะของรถใหญ่หรือรถบรรทุกนั่นเองนะคะ
อือหือค่ะ เพราะว่ารถเล็กนะคะหนึ่งได้เคยบอกคุณลูกค้าไปแล้วนะคะ
ใช
ในเรื่องขอ่ งการเอารถเข้าเช็ค เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวให้แคทเนี่ยเขามาบอกนะคะ ในเรื่องของการเอารถเข้าเช็คของคุณลูกค้ารถใหญ่กันนะคะแล้วเขาเอาเข้าเช็คระยะเมื่อไหร่คะแคทสำหรับรถใหญ่
ได้ค่ะ สำหรับรถบรรทุกของเรานะคะ รถบรรทุก อีซูซุของเรานะคะ มีรับประกันอยู่ ห้า ปีนะคะ ไม่จำกัดระยะทางนะคะ การเข้าเช็คระยะนะคะก็คือ สองหมื่น กิโลหรือว่า หก เดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ
อือหือ
ใช่ ก็จะคล้ายๆกันกับรถเล็ก
อ๋อคล้ายๆกันนะคะ
ใช่
แล้วก็มีสิทธิประโยชน์อะไรไหมคะเวลาลูกค้ารถเข้าเช็ค
ส่วนสิทธิประโยชน์ของอีซูซุนะคะ ก็จะมีส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่นะคะสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะคุณหนึ่งโหเยอะมากค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ
อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะ แต่ละรุ่นไม่เท่ากัน
อืมแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันเนาะโอ่เคแล้วก็วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะพาไปดูการทำงานของช่างเขา
ใช อ๋อใช่ไหมคะที่ข้างหลังศูนย์ใช่ไหม
นะคะ อืม ใช่ที่ศูนย์บริการ
แล้วก็จะให้พี่อ่ะพี่ช่างเนาะแนะนำการดูแลรถบรรทุกเบื้องต้นด้วยนะคะ ว่าออกรถไปนะคะบรรทุกเอ่อออกรถบรรทุกของเราไปนะคะ ดูแลเบื้องต้นยังไง
อืมค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
โอเคไปกันค่ะคุณลูกค้าไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแคทกับหนึ่งนะคะกำลังเดินไปหลังศูนย์นะคะ โอเค ไปเยือนใช่กดแล้ว
และตอนนี้นะคะเราก็นะคะมาพบกับพี่หอมนะคะ ซึ่งกำลังทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังดูแลรถคุณลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวให้แคทนะคะ ถ่ายรูปนะคะสำหรับการที่ลูกค้าเอารถเข้าเช็คนะคะโอ้ยมีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คนใหญ่มากนะคะ โอ้โหค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แคทนี่มันมีรถอะไรบ้าง
อันนี้เป็นฮีโน่นะคะ <laughs> อันนี้เป็นฮีโน่
โอ้โหค่ะศูนย์อีซูซุของเรานะคะฮีโน่ก็ทำได้นะคะโอ้โหช่างนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไว้วางใจในฝีมือช่างของอีซูซุคิงยนต์ของเรานะคะ
โอ้แต่ละคันทำอะไรเจ๊สละ
ค่ะ
อันนี้นี่เขามีห้องเครื่องมืออยู่ข้างล่างใช่ไหมจ๊ะอ๋อลงไปซ่อมนี่อยู่ข้างล่างนะคะ
อื
เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยมากนะคะ แล้วเขาสามารถที่จะยกรถคันใหญ่ ๆ แบบนี้ขึ้นได้ด้วยนะคะแคท
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
เอาเขาจะยกแล้วแคทล้อขึ้นลอยแล้ว
ลอยแต่เนี้ยลูกค้าเปลี่ยนถังเราก็เลยเหมือนต้องมาถ่ายแล้วก็มาวัดตวงเข้าไปใหม่เพื่อให้เซ็นเซอร์มันตรง
มันจะเกะกะเขาไหมเนี่ย ไม่เกะ
อ๋อค่ะกำลังจะเปลี่ยนน้ำมันกันอยู่เนาะใช่
นี่ก็เป็นพี่ พี่น้ำนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถใหญ่นะคะเป็นเซลล์เอ็นนะคะ
เฮ้ยเซลเอ็นด้วยนะเป็น
เอ็นอะไรคะ
entertain
<laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะคะพี่น้ำ พี่เขากำลังทำอะไรอยู่นะ
ลูกค้าติด จี พี เอส ไอ้ Teletech ของเราครับมันมีเซ็นเซอร์วัดน้ำมันล้อ
อ๋อ อืม
แต่ว่าถังเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่ถังเดิมของเราเนี่ยมันแค่สามร้อยกว่าลิตรอันนี้มัน
อืม อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบประมาณแปดร้อยลิตรนะครับเราก็เลยต้องมาตวงแล้วก็วัดเพื่อให้เซ็นเซอร์
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดน้ำมันใหม่
ใช่
โอเค เพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนถังน้ำมันมาใหม่นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะหนึ่ง
สนุกมากค่ะ
อันนี้เป็นช่างรถใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะ
ครับ
การดูแลรถอ่าบรรทุกเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่ออกไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ที่สามลูกค้าสามารถดูแลเองได้นะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ในในเบื้องต้น
ก็เบื้องต้นก็ดู น้ำน้ำหม้อพักน้ำครับน้ำน้ำหล่อเย็นหม้อพักน้ำแล้วก็ดูน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันเครื่องก็ดูเองได้ครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือลูกค้าสามารถดูเองได้เลยใช่ไหมคะ
ดูเบื้องต้นครับ ครับผม พวกกรองอากาศก็เป่าเองได้ครับ
อืม อันนี้ก็คือสามารถทำเองได้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูล
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาชมเราสองคนนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอ่าวันนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะคะ นอกจากความไร้สาระของเราสองคนนะคะ
ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็
ค่ะ
ชมด้วยความเพลิดเพลินบันเทิงไปนะคะใช
แก้เครียดนะคะ หรือว่าเค่รียดกว่าเดิมคะ
โอเคค่ะคุณหนึ่งถ้าลูกค้าอยากได้รถอ่าปิกอัพหรือรถกระบะเนี่ยค่ะติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ก็ติดต่อได้ที่หนึ่งนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะคะเบอร์เดิมนะคะแล้วก็เบอร์เดียวนะคะเพราะว่ามีแค่นี้นะคะ
แล้วก็ใครที่สนใจรถบรรทุกนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่แคทได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่ง ค่ะหรือว่าจะอยากเจอเราสองคนก็เข้ามาที่
โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะรับรองค่ะไม่เครียดแน่นอนเจอสองคนนี้นะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ